สวัสดีเจ้า วันนี้น้องโอเด็ต70นะเจ้าแล้วก็น้องเด่นนภา ตักเลยกะอีล่าทายกล้องตักเลยกะ
เจ้าเดี๋ยวก่อนเจ้า
หนาวกะ
ว่าไปว่าไปข้าเจ้าหนาวเจ้า
วันนี้มีความสุขมากนะเจ้าได้มากับโตโยต้านครพิงค์โตโยต้าจะทำสิ่งดีๆให้กับหมู่บ้านแห่งนี้นะเจ้าเราอยู่ที่อำเภอ
อู้ไป แม่แจ่มเจ้า
แม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าเราจะมา
เจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียน
โรงเรียน
บ้านโม่งหลวง
บ้านม่วงหลวงอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดเชียงใหม่เขต 6วันนี้ทำกิจกรรมดีๆเขาจะมีขนม มีเสื้อผ้าผ้าห่มผ้านวม
ผ้าห่ม
ซึ่งปีสาว2000มาได้มานะเจ้าน้องโอเดตและก็น้องเด่นนภาเป็นตัวแทนของเพจฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นแล้วก็ในส่วนของโตโยต้านครพิงค์เชียงใหม่นะเจ้าเขาจะทำกิจกรรมดีๆนะเจ้าประวัติความเป็นมาของโรงเรียนก็คือโรงเรียนบ้านม่วงหลวงเดิมชื่อว่าโรงเรียนบ้านแม่คงคา
เป็นตัวแทนมา
ตั้งอยู่หมู่ 6 ตำบล กองแขกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า
กองแขก
เดิมเป็นโรงเรียนประชาบาลสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด เชียงใหม่ไอล่าไทยบรรยากาศรอบๆและได้พี่บอกเลยนั่นเจ้า ตั้งขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่27พฤษภาคม 2521 ตาม คำสั่งของรัฐบาลเปิดหลักสูตรสอนโรงเรียนประถมศึกษานะเจ้า29พฤษภาคม 2521 ตอนแรกยังไม่มีอาคารเรียนนะเจ้าต้องอาศัยโบสถ์ของหลวงพ่อที่ใช้เผยแพร่ศาสนาคริสต์นะเจ้า ประจำหมู่บ้านต่อมาได้งบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่จัดสร้างอาคารเรียนแบบออ่างจุดชม6จำนวน4ห้องเรียนและบ้านพักครูแบบ องค์รวมนะเจ้าหนึ่งหลังได้ย้ายมาเรียนที่อาคารหลังใหม่เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2523 ได้จับจองพื้นที่ของโรงเรียนเพื่อนำเข้าเป็นพื้นที่ราชพัสดุจำนวน 8 ไร่ 2 งาน 2 ตารางวา ในปี 2526 ได้จัดตั้งโรงเรียนบ้านโม่งหลวงสาขาบ้านแม่อมลานใน นะเจ้าและเปิดตั้งโรงเรียนขึ้นมาเมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2558 พระท่านพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในขณะนั้นนะเจ้าได้ดำเนินทางมามอบสิ่งของพระราชทานแก่ประชาชนในเขตอำเภอแม่แจ่มณหมู่บ้านม่วงหลวง ท่านได้มีโอกาสนะเจ้ามาตรวจเยี่ยมพื้นที่โรงเรียนนี้โดยนะเจ้าอ่านนี่เลยเนาะ โรงเรียนม่วงหลวงเป็นโรงเรียนรัฐบาลนะเจ้าเป็นโรงเรียนประถมศึกษา รู้สึกว่าจะมีนักเรียนทั้งหมด162คนตะกี้แอบไปดูแล้วนะเจ้า
เจ้า
ในถิ่นทุรกันดารบน เทือกเขาสูงเนาะ แล้วก็ได้รับ โรงเรียนม่วงหลวงเนี่ยเป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่ 4 เมื่อ 18 มีนาคม 2558 เพื่อส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ตอนนี้ครัวอยู่ในรถ
โดยมีวัตถุประสงค์นะเจ้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ หลักเพื่อสร้างคนดีให้แก่บ้านเมืองต่อไปนะเจ้าปัจจุบันโรงเรียนบ้านม่วงหลวงได้เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล2 ถึง
ตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนขยายโอกาสนั่นเองนะเจ้า
ปีที่ 3 เจ้า
ขอบคุณโตโยต้าตัวเองนะเจ้าโตโยต้านครพิงค์เชียงใหม่ที่นำพาโอเด็ต70น้องเด่นนภาแล้วก็หมู่เฮาทำกิจกรรมดีๆในวันนี้นะเจ้าผมว่าจะเป็นขนมเนาะเต็มรถเลย
เจ้า เจ้า
แล้วก็ได้จะเก็บภาพบางส่วนได้ลงในเพจให้ดูแล้วกันนะเจ้าแล้วก็มีผ้าห่มเสื้อผ้านะเจ้ามาแจกกันที่นี่นะเจ้าอากาศดีมากเขาติดแอร์ทั้งเมือง
เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันนะเจ้าได้แหมสักกรรมเนาะเราจะมาชมบรรยากาศการแจกของ
เพราะว่ารอรถคาราวานอีกคันนึงมานะเจ้าวันนี้เราเดินทางมาด้วย
เจ้า โคโรลาครอส
โคโรล่าครอสโตโยต้านะเจ้ามีความสุขทุกวันทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมนะเจ้าขอบคุณยังตรงนี้ตัวกับโตโยต้านครพิงค์เชียงใหม่เจ้าโอเด็ต70
เด่นนภาสวัสดีเจ้า